แดนสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าไดโนเสาร์กันนี่เป็นเจ้าไดโนเสาร์ ทอยเซราทอปใช่หรือเปล่าอ๋อมันมีหลายสายพันธุ์นะครับนี่ข้างในจะเป็นอะไรมาดูกันเลยครับแทนแทนมาแล้วครับนี่เป็นหัวโอ้ยเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เป็น กินอะไร กินเนื้อหรือกินพืช อืม ลักษณะอ๋อขาไม่ค่อยดีนะครับ ดูสิครับ วิ่งเป็นวงกลม นะ อืมประมาณนี้ดูตัวดูหัวมัน อืม ต่อไป elephant นะครับก็คือเจ้าช้างนั่นเอง อืม อืม Dog สุนัข ไทรเซราทอป สีส้ม นี่ dinosaur ไทแรนโนซอรัส robot dinosaur horse เอออันนี้หมาหมาขาไม่ค่อยดี แล้วตัวต่อไปก็ cow โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye